ขวัญเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในเมืองกรุงเทพคืนหนึ่ง หลังจากการเรียนที่เหนื่อยล้าขวัญกลับมาถึงหอพักของเธอที่ตั้งอยู่ในซอยเงียบสงบหอพักนี้ เป็นอาคารเก่าที่มีประวัติยาวนาน ซึ่งขวัญไม่เคยใส่ใจฟังถึงเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับมัน ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในคืนนั้น เมื่อขวัญกำลังนั่งอ่านหนังสือเตรียมสอบแสง จากโคมไฟที่ส่องสว่างอยู่ในห้องทำให้บรรยากาศในห้องดูอบอุ่น แต่เสียงบางอย่างทำให้เธอหยุดอ่าน แกรกแกรก เสียงนั้นดังมาจากทางเดินนอก ห้องขวัญคิดว่าอาจจะเป็นเสียงเพื่อนข้างห้องที่เดินกลับจากงาน แต่เมื่อเธอเงี่ยหูฟังอีกครั้งเสียงนั้นกลับดังขึ้น และเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงเดินของคนธรรมดา แต่มันเป็นเสียงลากเท้าช้าๆราวกับบางสิ่งที่หนักหน่วง ขวัญรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอพยายามไม่สนใจและกลับไปอ่านหนังสือต่อ แต่ความอยากรู้ทำให้เธอลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินไปที่ประตู เธอแง้มประตูออกเล็กน้อยมองออกไปที่ทางเดินมืด มีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดไฟเก่าๆที่ติดอยู่บนเพดาน แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นทุกอย่างเงียบสงบเหมือนเดิม ขวัญถอนหายใจอย่างโล่งอก และคิดว่าเธออาจจะคิดมากไปเองเธอปิดประตูและกลับไปนั่งที่โต๊ะอ่านหนังสือต่อแต่ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง แกรกแกรก คราวนี้เสียงนั้นดังมาจากนอกหน้าต่าง ขวัญรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวเธอค่อยๆหันมองไปที่หน้าต่าง แต่ม่านถูกปิดไว้แน่นเธอไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ ใครอยู่ที่นั่น ขวัญพึมพำเบาๆใจของเธอเต้นรัว เมื่อเธอตัดสินใจที่จะเดินไปเปิดม่านดูเสียงนั้นหยุดลงทันทีขวัญยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าม่านความเงียบรอบตัวทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเหมือนกับว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองเธอจากด้านนอก ทันใดนั้นเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากหน้าต่าง มันเป็นเสียงที่ทำให้ขวัญตัวแข็งทื่อหัวใจของเธอเต้นรัวและเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่เข้ามาในห้อง ขวัญไม่กล้าขยับเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้มันอยู่ที่นั่นด้านนอกหน้าต่างของเธอ และมันกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ขวัญยืนอยู่หน้าหน้าต่างใจของเธอเต้นแรงขณะที่เสียงเคาะเบาๆจากด้านนอกทำให้เธอตัวแข็งทื่อเธอไม่กล้าเปิดม่านไม่กล้ามองออกไปว่ามีอะไรอยู่ข้างนอก แต่ความอยากรู้และความกลัวกำลังต่อสู้กันในใจของเธอ ทันใดนั้นเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนและต่อเนื่องราวกับว่ามีบางสิ่งหรือบางคนต้องการให้เธอเปิดหน้าต่าง ขวัญรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่เข้ามาในห้องราวกับว่าความมืดจากด้านนอกกำลังคืบคลานเข้ามาหาเธอเธอตัดสินใจที่จะเปิดม่านในที่สุดหวังว่าจะพบกับความจริงที่ทำให้เธอสบายใจขึ้น เมื่อเธอเปิดม่านออกช้าๆเธอเห็นเพียงความว่างเปล่าด้านนอกหน้าต่าง มีเพียงลานกว้างเล็กๆที่ปกคลุมไปด้วยความมืดไม่มีใคร หรืออะไรยืนอยู่ที่นั่นขวัญถอนหายใจอย่างโล่งอกคิดว่าเธออาจจินตนาการไปเอง แต่ในขณะที่เธอเริ่มหันหลังกลับเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ มันดังมาจากประตูห้องนอนของเธอ ขวัญสะดุ้งและหันกลับไปมองที่ประตูหัวใจของเธอเต้นแรงกว่าเดิมใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังยืนอยู่หน้าประตูของเธอเธอค่อยๆเดินไปใกล้ประตูแต่ไม่กล้าเปิด ใครอยู่ที่นั่น ขวัญถามด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่นแต่ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงเคาะที่ดังขึ้นอีกครั้ง ขวัญรวบรวมความกล้าและจับลูกบิดประตูความหนาวเย็นที่มาจากด้านนอกประตูทำให้เธอขนลุกเธอเปิดประตูช้าๆและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอตกใจ หน้าประตูไม่มีใครอยู่แต่มีซองจดหมายเก่าๆใบหนึ่งถูกวางไว้ที่พื้นขวัญก้มลงเก็บซองจดหมายขึ้นมามันเป็นซองจดหมายที่ดูเก่ามาก และมีรอยขาดเล็กน้อยไม่มีที่อยู่หรือชื่อผู้ส่งขวัญรู้สึกสับสนแต่ก็ยังตัดสินใจที่จะเปิดซองจดหมายดู ในซองมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆข้อความบนกระดาษนั้นอ่านว่า อย่าเปิดหน้าต่างอีก ขวัญรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเสียงเคาะประตูยังคงดังอยู่ในหัวของเธอแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือข้อความในจดหมายมันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งหรือบางคนกำลังเฝ้ามองเธออยู่และเตือนเธอว่าไม่ควรทำบางอย่างที่อาจทำให้เธอต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวกว่า ขวัญรู้แล้วว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ ขวัญยืนนิ่งอยู่หน้าประตูดวงตาของเธอจ้องมองซองจดหมายเก่าในมือใจของเธอเต้นรัวและความเย็นที่แทรกซึมเข้ามาจากประตูเปิดทิ้งไว้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเธออยู่ ข้อความที่อยู่ในจดหมายเตือนเธอไม่ให้เปิดหน้าต่างอีกแต่มันหมายถึงอะไร ใครเป็นคนเขียนจดหมายนั้น และทำไมถึงส่งมาถึงเธอในค่ำคืนนี้ ขวัญปิดประตูและล็อกมันแน่นเธอไม่ต้องการให้ใครหรืออะไรก็ตามที่อยู่นอกนั้นเข้ามาในห้องได้หลังจากนั้นเธอนั่งลงที่โต๊ะและมองไปที่ซองจดหมายในมือของเธออีกครั้งเธอไม่สามารถหยุดคิดถึงข้อความในนั้นได้ เสียงเคาะเงียบลงแต่ความกลัวในใจของเธอยังไม่จางหายมันเป็นความรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่อยู่ใกล้เธอมากกว่าที่เธอคิด ขวัญพยายามจะอ่านหนังสือต่อแต่ทุกครั้งที่เธอเริ่มสนใจเรื่องเรียนเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในห้องเธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงเสียงที่เกิดจากบ้านเก่าหรือเสียงลมแต่หัวใจของเธอบอกว่าไม่ใช่ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังของเธอขวัญหันกลับไปมองหน้าต่างอย่างรวดเร็วใจของเธอเต้นแรงอีกครั้งแต่ม่านยังคงปิดแน่นไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ขณะที่เธอกำลังจะลุกขึ้นไปสำรวจเงาสีดำปรากฏขึ้นจากมุมห้องเงานั้นดูไม่เหมือนเงาของคนแต่เป็นบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวช้าๆจากความมืดมันดูเหมือนกำลังเดินเข้ามาหาเธอ ขวัญตะโกนออกมาและถอยหลังไปจนชนกับผนังเงานั้นไม่ขยับแต่มันยังคงอยู่ที่มุมห้องราวกับว่ามันกำลังจ้องมองเธอจากความมืด เจ้ามองเห็นข้าแล้วสินะ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆมันไม่ใช่เสียงที่ขวัญเคยได้ยินจากมนุษย์แต่มันเป็นเสียงที่แฝงด้วยความเยือกเย็นและน่ากลัว ขวัญพยายามรวบรวมความกล้าและถามเจ้าคือใคร แต่ไม่มีคำตอบเงานั้นเพียงแค่ยืนอยู่ที่มุมห้องไม่เคลื่อนไหวแต่ความรู้สึกที่มันทิ้งไว้ให้เธอคือความหนาวเยือกและความกลัวที่ไม่อาจอธิบายได้ ทันใดนั้นเสียงเคาะที่หน้าต่างดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังมากขึ้นและเร็วขึ้นราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังพยายามเข้ามาในห้องของเธอ ขวัญรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้องมันไม่ใช่แค่เงาหรือเสียงเคาะแต่บางสิ่งที่เหนือธรรมชาติกำลังหลอกหลอนเธอและเธอไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหน ขวัญพิงหลังกับผนังอย่างหมดหนทางขณะที่เธอจ้องมองเงาลึกลับที่ยืนอยู่ในมุมห้องมันไม่ได้ขยับแต่มันเหมือนมีชีวิตมีดวงตาที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้แต่เธอรู้สึกว่ามันกำลังจ้องมองเธออยู่ เสียงเคาะจากหน้าต่างยังคงดังต่อเนื่องทุกครั้งที่มันดังขึ้นขวัญรู้สึกว่าความหวาดกลัวของเธอเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเธอไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปเธอเพียงต้องการหนีออกไปจากห้องนี้ เงามืดนั้นยังคงนิ่งแต่มันส่งผ่านความรู้สึกที่น่ากลัวเข้ามาในจิตใจของเธอเหมือนมันรู้ทุกสิ่งที่เธอกำลังคิดมันเหมือนกับกำลังควบคุมสถานการณ์ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืดเจ้ากลัวใช่ไหม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความเงียบที่แฝงไปด้วยพลัง ขวัญพยายามจะตอบแต่น้ำเสียงของเธอสั่นไปด้วยความกลัว เจ้า เจ้าต้องการอะไรจากฉัน เงานั้นยังคงนิ่งแต่เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งข้ารอคอย รอคอยเจ้า ขวัญรู้สึกหนาวเยือกไปทั่วร่างกายคำพูดนั้นทำให้เธอสับสนและหวาดกลัวมากยิ่งขึ้นทำไมเงานี้ถึงรอคอยเธอ เธอไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนมันหมายความว่าอย่างไร เสียงเคาะหน้าต่างดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังจนเหมือนกับมีบางสิ่งหรือบางคนกำลังพยายามจะบุกเข้ามาขวัญหันกลับไปมองหน้าต่างแต่เธอไม่กล้าเปิดไปดู เงามืดค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ขวัญมันยังคงอยู่ในความมืดเหมือนกับไม่มีตัวตนแต่ความรู้สึกที่มันสร้างขึ้นทำให้ขวัญรู้สึกว่ามันใกล้มากขึ้นทุกขณะ ข้าอยู่ที่นี่มานานแล้ว เจ้า คือผู้ที่ถูกเลือกเสียงนั้นกระซิบอีกครั้งเสียงที่ทำให้หัวใจของขวัญเต้นเร็วขึ้นเธอไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรผู้ที่ถูกเลือกคืออะไรและทำไมถึงเป็นเธอ ขวัญรู้สึกได้ว่าเธอไม่สามารถอยู่ในห้องนี้ได้อีกต่อไปเธอต้องหนีออกไปแต่เมื่อเธอพยายามขยับตัวเพื่อวิ่งไปที่ประตูเงานั้นเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและขวางทางเธอไว้ เจ้าไปไม่ได้ เงานั้นพูดเสียงเยือกเย็นมันก้าวเข้ามาใกล้ขวัญมากขึ้นและความมืดก็เริ่มปกคลุมรอบตัวเธอ ขวัญหายใจหอบขณะที่เธอรู้สึกว่าความมืดนี้กำลังกลืนกินเธอมันไม่ใช่แค่เงาแต่มันคือพลังที่เธอไม่สามารถต้านทานได้ ข้าจะปล่อยเจ้าไปเมื่อถึงเวลา เสียงนั้นพูดเสียงเบาๆเหมือนเป็นคำสั่งที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ ขวัญรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอไม่สามารถหนีได้เธออยู่ในความควบคุมของสิ่งที่มืดมิดนี้แล้ว ขวัญยืนตัวแข็งอยู่ในมุมห้องขณะที่เงามืดที่ล้อมรอบตัวเธอเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกขณะความกลัวก่อกุมหัวใจของเธอจนไม่สามารถขยับตัวได้แต่ในใจลึกๆของเธอรู้ดีว่าการยืนเฉยๆแบบนี้จะไม่มีทางช่วยอะไรได้ เสียงกระซิบเยือกเย็นจากเงามืดนั้นยังคงก้องอยู่ในอากาศข้าจะปล่อยเจ้าไป เมื่อถึงเวลา ขวัญพยายามต่อสู้กับความกลัวเธอรู้สึกถึงพลังของเงามืดนี้ที่มีต่อเธอมันไม่ใช่แค่เงาลวงตาแต่มันเป็นสิ่งที่มีพลังและความตั้งใจในการควบคุมเธอเธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อหนีจากสถานการณ์นี้ ทันใดนั้นขวัญนึกถึงจดหมายที่เธอได้รับก่อนหน้านี้คำเตือนที่บอกไม่ให้เธอเปิดหน้าต่างมันมีความหมายอะไร หรือบางทีจดหมายนั้นอาจจะเป็นเบาะแสที่จะช่วยให้เธอหนีรอดจากเงามืดนี้ได้ เธอหันกลับไปมองหน้าต่างที่ยังคงปิดอยู่และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอตัดสินใจทำสิ่งที่ขัดกับคำเตือนในจดหมาย ขวัญรวบรวมความกล้าและรีบวิ่งไปที่หน้าต่างเงามืดขยับอย่างรวดเร็วเพื่อขวางทางแต่เธอก็เปิดหน้าต่างออกได้ทันทีทันทีที่หน้าต่างเปิดออกลมเย็นพัดเข้ามาในห้องพร้อมกับแสงจันทร์ส่องลงมาที่เงามืด เงามืดร้องออกมาด้วยเสียงแหลมสูงมันเริ่มสั่นสะเทือนราวกับว่ามันกำลังถูกทำลายโดยแสงที่ส่องเข้ามาแสงจันทร์ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เงานั้นกลัวที่สุด เจ้าทำอะไร เสียงของเงามืดแผ่วเบาลงขณะที่มันค่อยๆจางหายไปในแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาในห้อง ขวัญหอบหายใจด้วยความโล่งใจเธอไม่เคยรู้ว่าการเปิดหน้าต่างจะทำให้เงามืดนั้นอ่อนแอได้แต่เธอก็รู้แล้วว่ามันเป็นวิธีเดียวที่เธอจะรอด เมื่อเงามืดหายไปจากห้องทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบขวัญยืนนิ่งอยู่หน้าหน้าต่างลมหายใจของเธอยังคงหอบถี่แต่ความรู้สึกถึงความเป็นอิสระเริ่มกลับมาอีกครั้ง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างลานกว้างที่เคยถูกปกคลุมด้วยความมืดตอนนี้ถูกแสงจันทร์ส่องสว่างเธอรู้ว่าเธอสามารถเอาชนะเงาดืนได้แต่คำถามที่ยังคงอยู่ในใจของเธอคือทำไมมันถึงมาตามหาเธอ และยังมีอะไรที่เธอไม่รู้เกี่ยวกับมันหรือไม่ เงามืดอาจจะหายไปแล้วแต่ขวัญรู้ดีว่านี่อาจไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวนี้ หลังจากเงามืดสลายหายไปขวัญนั่งลงด้วยความโล่งใจเธอมองออกไปที่หน้าต่างแสงจันทร์ยังคงส่องลงมาในห้องแต่ความรู้สึกที่ค้างอยู่ในใจของเธอคือความสับสนเงานั้นพูดว่ามันรอคอยเธอทำไมต้องเป็นเธอ เธอเป็นใครในสายตาของเงานั้น ขวัญพยายามย้อนคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เธอไม่สามารถเชื่อมโยงความเป็นไปได้ใดๆที่จะทำให้เธอกลายเป็นเป้าหมายของสิ่งลี้ลับนี้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นขวัญตัดสินใจกลับไปที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเพื่อค้นหาคำตอบห้องสมุดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและปลอดภัยแต่เธอก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างตามติดเธออยู่ เมื่อขวัญเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตำนานหรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับเงามืดในหนังสือเก่าๆเธอพบหนังสือเล่มหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของเธอหนังสือเก่านั้นดูเหมือนจะไม่เคยมีใครหยิบขึ้นมาอ่านนานหลายปีหน้าปกของมันเต็มไปด้วยฝุ่นแต่เมื่อเธอเปิดออกข้อความบนหน้าหนังสือทำให้หัวใจของเธอเต้นรัว เงาผู้รอคอย การปรากฏตัวของเงามืดที่ตามล่าผู้ที่เกี่ยวพันกับคำสาปโบราณ ขวัญเริ่มอ่านเนื้อหาอย่างตั้งใจตำนานเล่าว่าเงามืดนี้ถูกส่งมาเพื่อตามหาผู้ถูกเลือก ซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคำสาปโบราณที่ถูกทำขึ้นเพื่อขังวิญญาณชั่วร้ายไว้เงามืดนี้จะปรากฏตัวเมื่อคำสาปเริ่มถูกทำลาย ขวัญรู้สึกตกใจเมื่ออ่านต่อไปเพราะข้อความบรรยายลักษณะของสถานที่ที่คำสาปถูกทำขึ้นมันเป็นสถานที่ที่ดูคุ้นเคยอย่างมาก มันคือบริเวณที่หอพักของเธอตั้งอยู่ในปัจจุบัน คำถามที่เคยอยู่ในใจเธอเริ่มได้รับคำตอบแล้ว แต่ก็เพิ่มความกลัวเข้ามาแทน เธอรู้แล้วว่าหอพักที่เธออาศัยอยู่อาจเป็นสถานที่ที่คำสาปถูกทำไว้ และเธออาจเกี่ยวข้องกับมันมากกว่าที่เธอคิด ขวัญปิดหนังสือและพยายามรวบรวมความกล้าเธอต้องหาทางจัดการกับคำสาปนี้ ก่อนที่เงามืดจะกลับมาอีกครั้ง แต่ในใจของเธอเธอรู้ว่าการเผชิญหน้ากับเงานั้นจะไม่ง่ายเลย และสิ่งที่รอเธออยู่ข้างหน้านั้น อาจเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าครั้งก่อน หลังจากที่ขวัญค้นพบความจริงเกี่ยวกับคำสาปในหนังสือเก่าความกลัวในใจของเธอ ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เธอรู้แล้วว่าหอพักที่เธออาศัยอยู่นั้น คือสถานที่ที่คำสาปโบราณถูกทำไว้และเธอคือผู้ถูกเลือกที่เงามืดกำลังตามหา ขวัญกลับมาที่หอพักในยามค่ำคืนความเงียบรอบตัวทำให้บรรยากาศน่ากลัวกว่าเดิมทุกย่างก้าวที่เธอเดินเข้ามาในห้องเหมือนมีใครบางคนคอยจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เมื่อเธอเข้ามาในห้องนอนเธอปิดประตูและนั่งลงที่เตียงขวัญรู้สึกว่าการเผชิญหน้ากับเงามืดครั้งนี้ จะเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเธอต้องหาทางหยุดคำสาปก่อนที่เงามืดจะกลับมาและครอบงำเธออย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นเสียงเคาะที่คุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้ง มันเป็นเสียงเคาะที่เธอไม่เคยลืมเสียงที่เริ่มต้นทุกสิ่ง แกรกแกรก ขวัญรู้ทันทีว่าเงามืดกำลังกลับมาแล้วความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในห้องทำให้เธอรู้สึกได้ถึงพลังของเงาที่มากกว่าเดิม เธอไม่กลัวอีกต่อไปขวัญยืนขึ้นและมองไปที่หน้าต่าง ซึ่งยังคงปิดอยู่เสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งประตูห้องนอนของเธอเริ่มสั่นสะเทือนเงานั้นไม่รอช้าอีกแล้วมันต้องการเข้ามาหาเธอ ขวัญรู้ว่าถึงเวลาที่เธอต้องหยุดคำสาปนี้ เธอหยิบหนังสือเก่าที่ได้จากห้องสมุดออกมาในหนังสือเล่าว่า ผู้ถูกเลือกต้องทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกคำสาปและหยุดเงามืดที่ควบคุมพลังเหล่านั้น เธอเริ่มท่องคำสวดเบาๆตามที่หนังสือบอกขณะที่เงามืดเริ่มคืบคลานเข้ามาในห้องประตูเปิดออกช้าๆ และเงาดำที่เคยขวางทางเธอก็ปรากฏตัวอีกครั้งมันยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่าครั้งก่อน เจ้าคิดว่าพิธีนี้จะหยุดข้าได้หรือ เสียงกระซิบเยือกเย็นดังขึ้น ขวัญไม่หยุดเธอท่องคำสวดต่อไปขณะที่แสงสว่างจากเครื่องรางที่เธอเตรียมไว้ออกมาจากหนังสือแสงนั้นส่องเข้าไปในเงามืด และทำให้มันเริ่มสั่นสะเทือน เงามืดร้องออกมาด้วยความโกรธพลังของแสงจากเครื่องรางทำให้มันอ่อนแอลงแต่ก็ยังไม่หมดสิ้นขวัญรู้ว่าพิธีนี้จะไม่ง่าย แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ เจ้า จะต้องจ่ายค่าที่ข้าถูกขังมาเนิ่นนานเงามืดกล่าวด้วยเสียงกราดเกรี้ยวมันพุ่งเข้าหาขวัญอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันแสงจากเครื่องรางก็ส่องสว่างจ้าเงามืดเริ่มสลายหายไปทีละน้อยจนกระทั่งห้องกลับสู่ความเงียบสงบ ขวัญหอบหายใจขณะที่ทุกอย่างรอบตัวเธอกลับคืนสู่ความปกติเธอรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้เป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายและเธอสามารถปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกคำสาปได้สำเร็จ แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าเงามืดนั้นอาจไม่ได้หายไปตลอดกาลมันอาจรอคอยโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม